พิ้งกี้ สาวิกาบังเอิญใส่หมวกเหมือนตุ้ยธีรภัทร์งานนี้ชัดยิ่งกว่าชัด ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือตั้งใจเมื่อพิ้งกี้ สาวิกาบังเอิญใส่หมวกเหมือนตุ้ยธีรภัทร์งานนี้ชัดยิ่งกว่าชัด ก่อนหน้านี้มีข่าวลือนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ซุ่มคบอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งก็ทำเอาหลายคนโยงไปที่นางเอกสาวตาคม พิ้งกี้ สาวิกาไว้ไม่ได้ ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทร ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับโป๊ะพิ้งกี้ สาวิกา ตุ้ยธีรภัทรหลังในเพจได้ออกมาโพสต์คลิปของตุ้ยธีรภัทรขณะที่นอนเล่นอยู่กับน้องหมา แต่งานนี้ทำเอาหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงคนพากย์คุ้นมากๆ คล้ายเสียงของพิ้งกี้ สาวิกา แม้จะมีการดัดแปลงเสียงแล้วก็ตาม รวมถึงพิ้งกี้ สาวิกา ตุ้ยธีรภัทรยังนั่งอยู่บนโซฟาที่คล้ายกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเทียบชัดๆหมวกพิ้งกี้ สาวิกา ตุ้ยธีรภัทรที่เหมือนกันเป๊ะๆ ทรงโลโก้ ทรง และสี งานนี้คงไม่เรียกว่าบังเอิญแล้วจ้า โดยในคลิปดังกล่าวมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผู้ชายช่วยเหลือผู้หญิงตั้งแต่อยู่ในคุกแล้ว แล้วประกันตัวให้ เขาคงรักผู้หญิงมาก เราจะรู้ว่าใครอยู่เคียงข้างเรา ก็ตอนที่เราอยู่ในช่วงตกต่ำที่สุด ขอให้มีความสุขนะพิ้งกี้ โชคดีแล้วค่ะ เวลาตกต่ำมีคนช่วยเหลือเรา คนนี้แหละคนจริง